กังหันลมทำไมไม่เป็นที่นิยม เอ๊ะ แล้วจะเป็นไปได้ไหม ถ้ารถยนต์ถูกขับเคลื่อนด้วยพลังงานลม 4 จตุรธาตุในอุตสาหกรรมสู่พลังงานหมุนเวียนสำหรับ EP นี้ธาตุที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือธาตุลม ลมเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติซึ่งเกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิ ความดันของชั้นบรรยากาศและแรงจากการหมุนของโลก พลังงานลมก็เป็นอีกธาตุหนึ่งที่มีอยู่ทั่วไป ไม่ต้องซื้อหา ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม เป็นพลังงานสะอาดและสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไม่รู้จบ สามารถนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าและเป็นพลังงานหมุนเวียน ซึ่งตอนนี้กำลังทวีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งปัจจุบันและอนาคตของอุตสาหกรรมพลังงาน แนวคิดของ Green Industry หรืออุตสาหกรรมสีเขียวกำลังได้รับความสนใจอย่างมากในช่วงเวลานี้ และหัวใจของการทำ Green Industry ก็คือแหล่งพลังงาน กังหันลมผลิตไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจในอุตสาหกรรม ความจริงแล้วเนี่ยนะคะมันถูกผลิตขึ้นมานานแล้วนับศตวรรษเพื่อใช้ในการเกษตร จากนั้นก็ถูกประยุกต์แล้วก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานลม แต่แน่นอนว่าการใช้กังหันลมเพื่อหมุนเครื่องปั่นไฟไม่ได้รับความนิยมมากนัก เพราะพลังงานลมมีต้นทุนในการผลิตสูง ได้กระแสไฟฟ้าต่ำ และไม่มีความสม่ำเสมอ และอีกข้อก็คือการใช้พลังงานฟอสซิลจากถ่านหินเพื่อผลิตไฟฟ้า เป็นที่แพร่หลายและสะดวกในการใช้มากกว่า จนกระทั่งมีผลการศึกษาพบว่าพลังงานจากฟอสซิลเนี่ยมีผลกระทบกับโลกของเราอย่างมาก ปัจจุบันเนี่ยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มีปริมาณอยู่ที่ 415 ppm และยังคงสูงมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้รังสีและความร้อนจากดวงอาทิตย์ไม่สามารถกลับไปนอกชั้นบรรยากาศได้ ส่งผลให้โลกของเรามีอุณหภูมิสูงมากขึ้นเรื่อยๆ แนวคิดเรื่องการใช้พลังงานทดแทนเนี่ยจึงถูกยกขึ้นมาใช้อย่างจริงจัง ทั้งในเขตอุตสาหกรรมและชุมชน ในปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยีกังหันลมแบบใหม่เกิดขึ้นมา รู้ไหมคะว่าเรียกว่าอะไร เรียกกันว่ากังหันลมแบบลอยบนอากาศ ฟาร์มกังหันลมแบบลอยตัวบนอากาศเนี่ยมีความสูงในระดับเดียวกับตึกสูงระฟ้า หรือมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 ฟุต ที่ต้องมีความสูงในระดับนั้นเนี่ยก็เพราะว่ามันสามารถรับแรงลมได้แรงกว่า 5-8 เท่า ของแรงลมที่ผลิตได้จาก tower ทั่วๆไป ส่งผลให้มันสามารถผลิตพลังงานได้มากกว่าถึง 2 เท่า โดย Altaeros Energie จากสหรัฐอเมริกาได้พัฒนากังหันลมแบบลอยบนอากาศเชิงพาณิชย์เครื่องแรก ที่เรียกว่า Buoyant Air Turbine หรือ BAT ซึ่งเป็นเซลล์พองลมแบบกลมยาว 35 ฟุต ผลิตจากผ้าที่มีความแข็งแรงสูง โดยเจ้าแบตเนี่ยมีกำลังการผลิตถึง 30 กิโลวัตต์ เกร็ดความรู้เพิ่มเติม จีนและสหรัฐอเมริกายังคงเป็นตลาดพลังงานลมบนบกที่ใหญ่ที่สุดในโลก Gansu Wind Farm ฟาร์มกังหันลมกานซูในประเทศจีน เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานลมบนบกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในปี 2012 สามารถผลิตไฟฟ้าได้ 6,000 เมกะวัตต์ โดยมีเป้าหมายการผลิตให้ได้ 20,000 เมกะวัตต์ภายในปี 2020 ส่วน Walney Wind Farm ในสหราชอาณาจักรเป็นฟาร์มกังหันลมนอกชายฝั่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยกำลังการผลิต 659 เมกะวัตต์ เมื่ออุตสาหกรรมยานยนต์ต้องปรับตัวเข้าสู่ยุคของการใช้พลังงานทดแทน เช่น Toyota Mirai ผู้บุกเบิกการใช้พลังงานไฮโดรเจน สามารถประหยัดเชื้อเพลิงได้กว่ารถ EV ทั่วๆไป โดยเจ้า Mirai เนี่ยสามารถวิ่งได้ที่ระยะทางประมาณ 550 กิโลเมตรต่อเชื้อเพลิงเต็มถังขนาด 5 กิโลกรัม ส่วนรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินทั่วๆไปเนี่ยวิ่งได้ที่ 7.58 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร แล้วทราบหรือไม่ว่าก็ยังมีรถยนต์พลังงานลม เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในอนาคต หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วรถพลังงานลมเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่า มันวิ่งได้จริงไหม และมันวิ่งได้นานแค่ไหน มันมีอยู่จริงค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เมื่อเอ่ยถึงรถพลังงานลม ถ้าจะไม่พูดถึง cityCAT ก็คงจะไม่ได้ cityCAT ถูกคิดค้นโดย Motor Development International จากประเทศลักเซมเบิร์ก ซึ่งต่อมาเนี่ยก็ได้ขายสิทธิบัตรให้กับ Tata Motor เป็นบริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากอินเดีย ซึ่งนำออกวางจำหน่ายไปเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2012 เป็นจำนวน 6,000 คัน เป็นรถยนต์ขนาด 6 ที่นั่งที่ไม่ใช้น้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติ ใช้เพียงแค่ลมที่อัดด้วยแรงดันสูงไปเก็บไว้ในถังไฟเบอร์ ซึ่งนำไปขับเคลื่อนลูกสูบภายในเครื่องยนต์เพื่อให้รถขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ การเติมอากาศก็สามารถเติมได้เองตามปั๊มน้ำมัน ซึ่งบริษัทออกแบบมาเป็นพิเศษ ก็จะใช้เวลา 2-3 นาที หรืออาจจะเติมเองที่บ้าน ซึ่งก็จะใช้ถังอัดอากาศที่จะใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง ค่าใช้จ่ายในการเติมลม ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 70-120 บาท ถ้าเทียบกับการเติมน้ำมันทั่วๆไป ก็พบว่าสามารถประหยัดได้มากกว่าถึง 10 เท่าเลยค่ะ และล่าสุดเมื่อปี 2018 กับ Eolo รถยนต์พลังงานลมผสมพลังงานไฟฟ้า ผลิตในประเทศโคลัมเบีย ซึ่งใช้พลังงานลมในการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยหลักการง่ายๆของกังหันลมหมุน ใบพัดแนวนอนขนาดใหญ่ซึ่งติดตั้งอยู่บริเวณด้านหน้า หมุนด้วยความเร็วขณะที่รถเคลื่อนที่ คอยรับแรงลม ก่อนที่จะแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าชาร์จแบตเตอรี่ ส่งกำลังสู่เครื่องยนต์ขับเคลื่อนล้อ นอกจากนี้ยังสามารถชาร์จผ่านซ็อกเก็ตปลั๊กมาตรฐานได้ โดยสามารถวิ่งได้ที่ระยะทาง 100 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ด้วยความเร็วสูงสุด 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็ล้วนเกิดจากพลังงานลม ซึ่งเป็นพลังงานทดแทนที่จะมาช่วยชาร์จพลังงานให้กับโลกใบนี้ให้คงอยู่ต่อไป เพื่อลูกหลานของเรา ตอกย้ำความจริงอีกข้อหนึ่งค่ะว่า พลังงานจากธรรมชาติที่อยู่ใกล้ตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นจากน้ำหรือจากอากาศ ล้วนเป็นพลังงานที่สะอาดและใช้ไม่มีวันหมด อยู่ที่เราแล้วค่ะว่าจะนำมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์ และทำให้มันสมดุลมากที่สุดได้อย่างไร สุดท้ายฝากกดติดตาม ChoiceMaker อุตสาหกรรมทางเลือกสำหรับผู้ผลิต ได้ที่ Channel Factory Choice แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ